แมงดา
ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กประจวบครับ
ดูกันนะคะมาไงหน้ามองลูกค้าลูก
สามครกเลย
จ้ะ
ใส่พริกเข้าไปอันนี้เป็นพริกสดนะพริกสด
ใช่ สดกับแห้ง
สดกับแห้งนะฮะ
จ้ะ
สดกับเซนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สดกับเซน
ค่ะ
แดดยังร้อนอยู่เลยครับ4 โมงเย็น
ค่ะ
โชคดีร้านเจ๊เล็กได้ต้นไม้บังเนาะ
ค่ะ
ทำเลดีมากฮะคนอื่นต้องใช้ผ้าบังนะฮะ
สวัสดีค่ะ ขายอะไรคะใส่เอี่ยม อ๋อค่ะ มีค่ะไข่หมึกหมึกไข่หมึกไข่ตัวเบลอ จ้ะ เดี๋ยวหนูดูให้ไข่ล้วนไปไหนนะมีอยู่เล็กน้อย จ้ะ เดี๋ยวหนูดูให้คุณลูกค้าจะผสมอะไรไหมคะ หรือว่าจะเอาปลาหมึกไข่ตัวย่อม เพราะว่ามีอยู่ไม่เยอะหรอกค่ะ ได้สิคะไม่ต้องรีบนะคะ ได้ได้เดี๋ยวหนูดูแลเรื่องราคาให้นะคะ อ่า ค่ะ ค่ะอันนี้ทิ้งร้านไว้หรือจะกลับร้านไปก่อนแล้วกลับมารับคะ จะหรือจะยืนรอเลยคะ ได้ได้ ยืนรอเลยหนูขอแค่สักประมาณ10 นาทีนะคะ ตกลงกันเพราะว่า เดี๋ยวเผื่อไม่มีใครอยู่ร้าน อันนี้แมงดาครึ่งตัวคุณโจอุ้ย4 โมงเย็น
4 โมงเย็นแล้ว
จ้ะ
ไฟมาแล้ว ไฟมาแล้วจ้ะ
แมงดาครึ่งตัว ค่ะ ป่าน้อยนา ตอนนิดหนึ่งลูก
ไม่ได้มาหลายวันนะฮะ
ค่ะลมอะไรพัดมาคะ
<laughs>
มากับใครดีกว่าเนี่ยคำถามนี้น่าถาม
มาคนเดียวครับ
<laughs> น้อยนา
<laughs> มาคนเดียว
คำถามนี้น่าถามว่ามากับใคร
มาผู้เดียว
<laughs> จ้ะลูก
อันนี้ที่ปิดไว้นี่คืออะไรแมงวันเหรอ
ปิดคุณโจก็รู้ปิดด้วยสาเหตุอะไร
ร้อน
จบเจ้านี้แล้วก็ต่อเลยค่ะ เนี่ยค่ะแค่นี้นะคะนะ
โอ้ รถยังวิ่งได้อยู่
อย่าว่าแต่คุณโจรู้เลยแฟนคลับยังรู้เลย
<laughs>
<laughs> น้อยนานี่ของพี่ผู้ชายไป ไปถอนข้าวจนมาแล้ว รวมสุข ตู้หลุดยังไม่ว่างไปทำเลยขนาดพักนะคุณโจ
จริงเหรอ อ๋อตู้หลุดสายมันเหรออ๋อสายมัน
จ่ายมันค่ะ
หูนี่เผลอไป ถ้าเกิดเปิดไปไม่แบบเผลอนะแบบหลุดไปทั้งยวงเลยนะ
ค่ะ เคยหลุดแล้วอะ
อ่า
<laughs> ของพี่พ่อค้าไหมลูกน้อยนา ฮะใช่พี่พ่อค้าไหมถามว่าราคาเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเจ๊เล็กยังไม่ได้ดู เดี๋ยวเจ๊เล็กจะคิดราคาพิเศษให้เดี๋ยวไม่ต้องจ่ายหรอกนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว ได้อยากใส่อะไรบอกมาเลยเดี๋ยวเอาใจนะคะ รถเข็นแล้วแม่ คุณโจเพลงที่ไหนมา
น่าอยู่ที่รถ
ได้ไหมน่ะ
ได้อะไร ไกลไกล
อันนี้รวมทะเลสุกค่ะ อันไหนนาลูก ทานน้ำอะไรนะ ทานน้ำอะไรไหม
ยังครับ
เนี่ยผลไม้เนี่ยมีมาแล้วเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
ไหนเจ้าไหนอะ
เห็นไหมเนี่ยผลไม้อะ
อ๋อยำผลไม้เหรอ
ไม่ว่าเห็นไหมบางทีก็มีนะ
อ๋อนานแล้วไม่ได้เห็นตำผลไม้
แล้วแต่ไปตลาดเจอไม่เจอ ไป มันไม่ได้จังหวะ ขายให้ที10 โลเนาะ ชอบใจอะไปตลาด ลืมซื้อแอปเปิลน่ะ
อืม
มีแอปเปิลมา3 ลูกเลย
โอ้สามลูกก็ได้เยอะนะ
<laughs> ไม่หรอกเรามันมือหนักมันไม่เยอะหรอก ขายไม่กี่เจ้าเดี๋ยวก็หมด ปลากรอบพี่ผู้ไทยหน่อยนะลูกนะ นี่ขอบคุณค่ะ มาแบบนี้หนูจำได้ไหมวันนั้นหนูจำไม่ได้นะลูก <laughs> จ้าทั้งข้าวโพดมะม่วงเลยไหมคะคุณยาจ้ะ ปกติมีไหลบัววันนี้ไม่ได้ไหลบัวมา <laughs> ใส่ให้ได้หมดเลยไม่ต้องเพิ่มอะไร ชิมนิดนะคะ โอเค คุณยาใส่หน่อยไหมคะ ชอบใจอ่ะ ไปซื้อ3แพ็คแถมให้มาแพ็ค <laughs> แม่ค้าด้วยกันอย่างเงี้ยแหละ พอเราไปซื้อเขาเขาแถมพอเขามาซื้อเราเราก็ขนแถมเหมือนกัน จอกี่บาทคะ ปูม้าปลาร้ากุ้งสดกี่บาท
120
70
70
<laughs> น้อยนะ
โอเค
ไม่เรื่องเลยไป
เรื่อง70 บาทเหรอ อืม
มา ขอบพระคุณนะคะ จะเพิ่มอะไรมาบอกเพิ่มได้เดี๋ยวหาจังหวะเสียบให้ ไข่ อยู่ไหนนะลูก อยู่ไหน หอยไข่แดงหอยแครงมะม่วงปลาร้าหอยนา70 บาทจ้ะ ข้าวของอ่ะเราหั่นทำมาแล้วแป๊บเดียวละ ไข่แดงหอยแครง หอยแครง ไข่แดงกี่บาทคุณโจ
หอยแครงไข่แดง
จ้ะ
80
70
70
จ้ะไม่เคยปรับราคาดูกันนะคะ มาเดี๋ยวหนูทำให้ละ หมึกไข่กุ้งสดไข่แดงปลาร้า ปลาร้าไหมคะ ไม่เอาโอเคเอาแซ่บๆนะ แซ่บแบบกลางๆค่ะเรื่อยๆหรือว่าแบบแซ่บๆโอ้
พอเผ็ดได้
ฮะเอาได้
ซี
เจออารมณ์แล้วนะ
อืม
ดูกันนะคะ คุณโจหมึกน่าทานโอ้
อืม
เดี๋ยวจะดูให้ นานแหละหนูจะเลือกตัวย่อมให้นะ
เอายำหอยแครง
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะพอมาร้านไหนเนี้ยมีมาแค่ไหนก็ได้แค่นั้นให้แค่นั้น เอา150 บาทคุณโจเอา ชอบสามรสหรือไม่หวานคะ ได้เดี๋ยวเติมให้นิดหนึ่งช้อนมาคัน เอา โอเคงั้นโอเค ใส่ถ้วยเลยนะใส่ทั้งข้าวโพดมะม่วงไหมคะ เอาแต่ข้าวโพดโอเค
เอา แล้วก็ปูม้ากุ้งสดอันเดียวกัน
วันนี้รีวิวอะไรเปล่าวะ
อ๋อไม่หรอก
มะม่วงไม่เอาเอาข้าวโพดอย่างเดียว แอบร้องแทน
อืม
อะไรกันนะ พอที่จะสีถูกใจบ้างไหมคะ อันนี้แถมไปหน่อย นาดูแลพี่คิดพี่ไป150 บาท เดี๋ยวนะ นี่หน่อยไหม ไป จ้า ขอบพระคุณนะคะแล้วที่ร้านก็ขายดิบขายดีนะคะจ้ะ กุ้งสดนางรมแพง น้อยนาใครสั่งอะไรอีกเปล่าลูก โอเคโอเคเดี๋ยวแม่ทำคุณเก๋ที่โทรมาก่อน เมื่อกี้แม่นาจดไปแล้วใช่ไหมคุณเก๋100 บาทนะ สองรายการนะคะ จะสั่งไปสองรายการแป๊บเดียวนะคะ แล้วมีอะไรใส่ปลาร้าไหมคะ ได้จ้ะ แพง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาไม่ได้บอกแม่ทีแรกแม่ก็ไม่รู้สิลูกนะไม่เห็นเป็นไรนะ ไม่ได้แม่ไม่รู้เนี่ยลูก
อันนี้เขาสแกนได้ไหมคะ
ค่ะไม่มีเลยจ้ะ
ไม่
คือบอกเหตุผลตรงๆเลยค่ะ ร้านเราส่วนใหญ่จะ ยุ่ง จะม่วนกันมากเลยอยากสแกนเชื่อไหมคะถ้าสแกนขายมันกว่านี้ค่ะ นะพอบดได้จังหวะดีๆอ่ะโอ้โห แต่ยืนดูดน้ำสัก3 วิยังแอบมองลูกค้าเลยนะ
อืม
แต่ราคารับประกันได้ราคากันเองนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวหยิบข้าวโพดมะม่วง แล้วคุณโจที่รีสอร์ทมีสแกนนะ
มีครับ
อ๋อก็ดีอ่ะเนาะ
ครับ
อันไหนหนาไปคุณเก๋
เปิดหมูกระทะวันนี้เปิดหมูกระทะแล้วนะครับ จันทิมารีสอร์ทหมูกระทะซีฟู้ดนะฮะ
อือหือ
หาดบางเบิดนะครับ
เผ็ดปานกลางนะคะ
ใครอยากกิน หมูกระทะนะครับ
ค่ะ
179นะครับ แล้วก็จะมี
ค่ะ
เซตเมนู ซีฟู้ดกุ้งมังกรต่างหากนะครับ แต่ว่าถ้าไป5 คนขึ้นไปนี่เขาจะแถมให้ แถมกุ้งมังกรให้นะครับ
จ้ะ มีเด็กเสิร์ฟสาวสวยเปล่า
มีครับ มีครับ
เซ็กซี่หรือเซ็กเสื่อม
<laughs> เซ็กซี่ ทั้งเซ็กซี่ทั้งเซ็กเสื่อมเลย สวัสดีครับ เลือกได้เลยนะ
ก่อนนะคะ พี่หน่อยฝากสั่งนะได้โทรมาสั่งเลยปะ ใช่ฉันพูดว่าเดี๋ยวดูแลให้แล้วสั่งแล้วนะ จ้า ค่ะ ไหลบัวไม่ได้มา มันไม่ใช่ของบ้านเราไงคุณโจเป็นของเพชรบุรีหรือลาดลีเนี่ยแหละ
อ๋อ ครับ
พอมันไม่มี
น่าจะเพชรบุรีแหละ
ฮะ นะ อยากกินไหม ยำใส่ปลาร้าน้ำซึมเข้าไปถ้าจะเหมาะนะ
ไม่ <laughs> นู่นมะม่วงเล็กนู่น
อะไรอ่ะ
มะม่วงเล็กมะม่วงอัตแหล
อ๋อ เอาไหมอยากเอาปะ
ไม่
เอาไหมเดี๋ยวไปเอามาสองลูก
แซ่บ
น้อยหน่าพี่ผู้ชาย140ลูกถุงละ70 บาท ทำไมอ่ะวันนี้ ท้องไม่ดีเหรอ ท้องไม่สบายเหรอ
หืม อ๋อไม่ปกติ
ไม่อยาก
อยากกินน้ำเย็นน้ำ ผลไม้ไม่มีเนาะ
ไม่มาน่ะ
อืม
เอาอย่างอื่นไหมอ่ะ ฮะ เอาลูกอ่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูทำต่อเลยนะคะมีอะไรใส่ปลาร้าไหมคะ ไม่มีนะคะให้หนูยำไปเลยหรือแยกน้ำคะ จ้า มีจ้าใส่ถุงแล้วก็ให้ถ้วยเลยนะจ๊ะเผ็ดปานกลางพอไหมจ๊ะจ้ะ
เอาเพิ่มยำหอยแครงใส่ถุง
ได้จ้า
แยกแยกไปนะ
จ้ะแล้วอันอื่นไม่แยกนะคะหอยแครงแยก เผ็ดปานกลางพอนะคะ จ้ะ
มันมาไกลไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้บอก
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับSunitJo Travel Channel YouTube ครับร้านส้มตำยำเจ๊เล็ก ถนนคนเดินประจวบครับ อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ